สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ D I Y สไตล์ช่างโจจะมาแนะนำแนวทางในการซ่อมลำโพง ไม่ไม่เชิงซ่อมนะเป็น modify ดีกว่านั่นเพื่อนนะมา modify ลำโพงตัวนี้นั่นเพื่อนนะให้สามารถที่จะกลับมาใช้ได้อีกนะครับเพื่อนๆมันอาจจะเสียงไม่ดีเท่าเดิมนะ แต่ก็ใกล้เคียงนั่นเพื่อนนะใกล้เคียงเสียงก็ พอได้อยู่นะครับเสียงพอได้อยู่ โดยการ ใช้แอมตัวเล็กๆตัวนี้มาขับแทนนั้นเพื่อน เริ่มแรกแล้ว ตัวเนี้ยมันพังนะเพื่อนนะพยายามซ่อมแล้วนะมันซ่อมไม่ได้นะเพื่อนนะ ตัวนี้มันจะมีแบตอยู่แค่ก้อนเดียวนะแต่ว่าเมื่อเราได้มีโอกาส modify มาแล้วก็เลยใส่แบตมาเป็นสองก้อนห้อยอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งข้างอีกตัวหนึ่งจะอยู่ข้างในนะตรงนี้นะเพื่อนๆอันนี้ช่างโจลองเช็คดูแล้วนะตัวนี้มันสามารถใช้ได้อยู่นะ Type C ชาร์จตัวนี้ยังสามารถใช้ได้ก็ใช้จากรูนี้เลยนะตัวอื่นใช้ไม่ได้หมดแล้วนะใช้ไม่ได้ทั้งหมดเลยครับตอนแรกว่าจะต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ต่อ ยู เอส บี ให้สามารถใช้ได้ด้วยแต่ก็ ดูแล้วมันจะค่อนข้างยุ่งยากสำหรับเพื่อนๆเนาะอันนี้แนะนำเพื่อนๆแบบง่ายๆนะพอดี ยู เอส บี ตัวนี้สามารถใช้ได้เราก็ใช้รูชาร์จจากตัวนี้นะมันสามารถที่จะชาร์จแบต ตัวนี้ได้อยู่นะ บี เอ็ม เอส มันสามารถใช้ได้อยู่นะ สามารถชาร์จแบตตัวนี้ได้นะก็เลย ใช้ ยู เอส บี ชาร์จแบตตัวนี้นะเพื่อน แล้วก็เราก็ต่อแบต ตัวนี้นะครับต่อออกมานะเนี่ยบวกลบต่อออกมาเพื่อที่จะมาใส่กับตัวนี้นั่นเพื่อน เนี่ยช่องตรงกลางนะสีแดงตัวเนี้ย นะครับ แต่ก่อนที่จะมาเข้าตัวนี้นะครับช่างโจได้มาต่อเข้าสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะอันนี้เพื่อนสังเกตดูนะตัวนี้มันจะวิ่งเข้ามาเข้าที่สวิตช์ตัวนี้ก่อนแล้วก็ตัวนี้ก็จะตัดต่อการเชื่อมต่อนะครับ โดยผ่านสวิตช์ตัวนี้นั่นเพื่อนเนาะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งมันจะวิ่งมานะครับ วิ่งมาเขาจะตัดเส้นสีแดงเพื่อนนะ ตัดเส้นสีแดงก็คืออ่าเป็นบวกนะครับจะตัดต่อไฟที่เส้นบวกแล้วก็วิ่งมา นะเห็นไหมเส้นเส้นดำเพื่อนสังเกตดูนะเส้นสีดำมันจะวิ่งเข้ามาตรงที่ตัว แจ็คเข้ามาที่แจ็คตัวนี้สีแดงนี่ครับแจ็คสีแดงตัวนี้เลยแล้วก็ไอตัวเส้นสีแดงคือบวกวิ่งไปผ่านสวิตช์นะครับ นะเพื่อที่จะเป็นการตัดต่อการเชื่อมต่อนะเดี๋ยวลองปิดดูนะเห็นไหมเพื่อน เนี่ยไฟไม่มีแล้วนะดับไปแล้ว ถ้าเพื่อนจะเปิดใช้งานเพื่อนก็เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมเพื่อน ไฟมันมาละติดละ ตัวนี้เพื่อนมันจะเป็น แจ็คลำโพงนี้สีขาวนี่จะเป็นแจ็คลำโพงนะที่ต่อเข้ากับลำโพงตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ลำโพงตัวนี้เราจะใช้ แค่ลำโพงสองตัวกับชุดชาร์จนั่นเพื่อนนะตัวอื่นมันก็พังหมดแล้วแหละนะ เนี่ย สามารถใช้ได้ดีนะครับเพื่อนๆใช้ได้ดีเลยทีเดียว ส่วน volume นะเพื่อนเนาะ volume ตัวนี้มันจะไม่สามารถที่จะมาใส่ตรงนี้ได้นะเพื่อนนะเพราะว่ามันจะติดลำโพงนะครับเราก็ใช้ volume ตัวเดิมของมันนะครับเพื่อนที่มันแถมมากับรุ่นนี้แหละ นะครับมาใช้กับตัวนี้ นะอันนี้มันดีเลยเลยเพื่อนดีเลยสวิตช์ไอ้ volume ตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีอยู่ที่หกขานะแต่เพื่อนๆมาตัวตัวเก่ามันจะมีสามขา เพื่อนๆก็ต่อ ต่อให้มันเป็นสองขาไปเลยนะสีเหลืองนี่ก็ต่อ อตัวแรกเนาะชุดแรกก็ต่อต่อตัวที่หนึ่งตัวที่สองเข้ากันเลยนะครับตัวที่เนี่ยตัว เส้นสีดำก็ ตัวนี้กับตัวนี้ขาหนึ่งขาสองเข้าด้วยกันเลยแบบนี้เพื่อนนะ ไหน เดี๋ยวจะ แคปไปให้เพื่อนดูใกล้ๆนะ เพื่อนเห็นไหมเนี่ยมันจะต่อเข้ากันแบบนี้เลย นะซูมนิดนึงเนี่ยแบบนี้เลยเพื่อนนะ อ่า มันจะเป็นซ้ายขวานะบนล่างซ้ายขวาแต่ว่าไอ้ตัวเก่ามันก็ไม่ได้แยกซ้ายขวาหรอกนะจริงมันก็เปิดพร้อมกันทั้งซ้ายทั้งขวานั่นแหละเราก็ไม่ได้เปิดซ้ายข้างเดียวขวาข้างเดียวนะเพื่อน อ่าเราก็ต้องเปิดพร้อมกันซ้ายขวานะครับอันนี้เราก็เลยต่อแบบนี้เลยเพื่อนนะเห็นไหม แบบนี้เลย อันนี้มันมีมาแค่สามเนาะ อันนี้เราจะ แยกมาเพื่อที่จะมาใส่ ตัวนี้ก็จะมาใส่ที่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่ช่างโจชี้ไว้ชี้อยู่นี้นะ เนี่ยเห็นไหมใส่ได้ถ้าตัวนี้ไปใส่เลยไม่ได้นะมันจะติดติดลำโพงพื้นที่ค่อนข้างคับแคบ แล้วประโยชน์ของตัวนี้ก็คืออ่าเราสามารถที่จะ เร่งเร่งตัว ตัวเมนหลักตัวนี้นะให้มัน ให้มัน อ่าเท่าที่เราจะอยากจะฟังนะที่อยากจะดังนะเราเร่งให้มัน เท่าที่เราอยากจะฟัง อ่า ก็คือไอชุดตัวเนี้ยมัน มันไม่สามารถที่จะขับดอกตัวนี้จนสุดนะมันจะพอเกือบจะสุดมันจะไม่ไหวมันจะแตกๆนิดนึงงั้นเพื่อนก็ปรับตัวเนี้ยลดลงมานิดนึงอลองลองเปิดดูแล้วเราลองเร่งดูถ้าเรารู้สึกว่ามันใกล้จะแตกแล้วถ้าไปอีกนิดนึงมันแตกเราก็ลดลงมา แค่แค่มันไม่ไม่แตกเสียงไม่แตกนะแค่เสียงไม่แตกแล้วตัวนี้เราจะมาเพิ่มลดจากตัวนี้เอาเพื่อนนะ เนี่ยเพิ่มลดจากตัวนี้เอาก็คือเพิ่มสุดมันก็ไม่แตกเพราะเพิ่มสุดมันก็เท่ากับตัวนี้พอเราลดก็ลดไปเนี่ยลดได้เพิ่มได้อะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวช่างโจจะ เปิดเพลงแล้วก็ลองทำให้เพื่อนดูนะเดี๋ยวจะหาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ก่อนแป๊บนึงนะ ได้เพลงมาแล้วเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะครับเนี่ยอันนี้เราเร่ง ตัวนี้เร่งไว้เรียบร้อยแล้วเท่าที่มันจะเร่งได้นะครับเท่าที่มันจะไม่แตกนะเท่าที่เสียงมันจะไม่แตกเนี่ยเราก็มาเพิ่มลดจากตัวนี้เอา เห็นไหม
Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
นะเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะกลับมาใช้ลำโพง บลูทูธตัวนี้ได้นะเพื่อนนะ สามารถที่จะกลับมาใช้ได้นะครับดีกว่าทิ้งนะตัวนี้ก็ถือว่าเสียงดีอยู่นะออกแบบตู้ได้เสียงเบสได้อยู่นะนี่เราใช้แอมตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ทำก็ไม่ยากนะเพื่อนนะ ทำก็ไม่ยากถ้าเพื่อนๆสนใจแอมตัวนี้เพื่อนๆก็ ทักมานะเพื่อนๆนะทักมาตัวนี้ก็ช่างโจก็ ทำมา เอามาไว้ขายนะถ้าเพื่อนๆอยากได้เนาะก็ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนั้นเพื่อนนะราคาหนึ่งร้อยบาท สามารถที่จะฟื้นตัวนี้ได้นั้นเพื่อนนะ กำลังขับอยู่ที่สิบวัตต์นั้นเพื่อนนะสิบวัตต์ เราก็จะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะถ้าเพื่อนๆสนใจต้องการก็ ทักมาได้เลยนะเพื่อนๆรวมรวมค่าส่งแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ คลิปนี้มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อ๋อเพื่อนๆนะครับลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับชุดตัวนี้มันสามารถใช้กับลำโพงได้หลากหลายรุ่นนะครับเช่นพวก เอ็ม สิบสาม เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม สิบแปด อะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้นะเพราะว่ามันจะคล้ายๆกันนะเพื่อนนะก็ เอ็ม สิบสาม ก็จะมี ช่องเสียบแบตเหมือนกันนะครับแล้วก็ ลำโพงก็มาเสียบเข้าได้เลยนะเพื่อนนะอันนี้ก็เสียบเข้าได้เลยเสียบเข้าได้เลยลำโพงซ้ายขวามีสองแจ็คพอดีนะครับในส่วนของ แจ็คตัว แบตก็ก็จะมีอยู่สอง สองเส้นเนาะสำหรับ เอ็ม สิบสาม เออหรือหลายๆหลายๆรุ่นอ่า สองเส้นแล้วก็มาเสียบแค่เส้นเดียวเพื่อนเสียบเส้นเดียวถ้าเราอยากให้ดังนานๆเพื่อนก็เอาเอา แบตอีก อีกก้อนหนึ่งเนาะเราเสียบไปแล้วก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งมาจำใส่กันนะครับ แดงเข้าแดงดำเข้าดำนะครับก็ ปัดกีหรือไม่ก็ พันให้ดีๆนะครับผมอย่าให้สายมันหลุดนะครับ แล้วหาอะไรมาพันอย่าให้มันช็อตกันนะครับผม ก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วนั่นเพื่อนนะ เพื่อนสามารถที่จะเอาไปโม ใช้ได้นะเอาไปโมใช้ได้เลยนะครับผม อ่า คลิปนี้มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม